ดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาแต่ กลับมาแล้วจ้ะ กลับมาจากบ้านไผ่
เออ
ของฝาก
เนี่ยเอาวางนี่ละละละหนูไม่สนจออันที่ของเปียกน่ะเอาวางแล้วเดี๋ยวเขา
นี่เป็นของฝากจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งสวยๆมะม่วง
ถุงดอกเปล่า
เขียวเสวยจ้ะ
ว่าเดี๋ยวจะถุงเจ็ดถุงก็ได้หาถุงนั้นถุงนี้มา
นี่ข้าวในรถ
เนี่ยทั้งเขาเห็นลงรถเนี่ย
สี่ถุง
เอาแฟนพูดวิศวะ ว่าแสนสองโอ้ยแสนแสนห้าโอ้ยยก
เบิ่งกล้วยบ้านคุณนายด้วยจ้ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าบ้านคุณนาย
บอเทิงเนี่ย อันเทิงกับแฟนกันเนี่ย ที่ลงรถติดมากับแฟนบ้านเนี่ยมันแพงโพดของเลยยกเลิก แพง
นี่บักยอบ้านเราจ้ะ
เอาอันนั้นมาใส่แบบนี้เด้อล่ะ
เบิ่งมะละกอสุกแล้วจ้ะพี่น้อง
วางในโซฟาน่ะล่ะ
มะละกอสุก มะละกอดิบ มะละกอสุกพัน
ว่าเสียวมาหลายเดี๋ยวของพยานก็นั่นเนาะคือของเรา เขียนเสื้อผักบุ้งบ่
เอาจากกำน้อยๆเนี่ยคุณนาย
เอาเจ้าเจ้าไปเรียนบ่
บัวบัวมีอยู่ บ้านคุณนายแจ๋วเป็นตาอยู่บ่จ้ะพี่น้อง มีมะละกอมีต้นลำไยเพิ่งดอกไม้บ้านเราด้วยจ้ะ คุณนายแจ๋วคนสวยประดับประดาได้ดีมากเลย
เวลา
ว่ะ
ตั้งอยู่ใจเนาะ
น้ำอยู่หลังบ้านหลังรถก็มีอยู่ดอกคุณนาย ดอกไม้มงคลเบิ่งเราปลูกดูจ้ะงามๆ สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นไม้มงคลเบิ่งบัวจ้ะ บัวที่โผล่จากน้ำสวยมากเลย อันนี้ลูกหม่อนจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหยังเนาะยาย ลูกมัน งานอาจารย์โตเมื่อใด งานอาจารย์อยู่วัดอาจารย์โตเมื่อใด งานแม่ งานบ้านอาจารย์โตเมื่อใด เตี้ย โอ้ กินหมากหม่อนกัน คากหลายเนาะ เตี้ย
ปวดเมื่อวานนี่หรือเม
เบิ่งบักม่วงบ้านคุณนายดูจ้ะพี่น้อง
วันที่ยี่สิบเจ็ดเราเมื่อวานน่ะสิ
ป๊าด มื้อนี้ยี่สิบแปด
เออเออบวชเมื่อวานนี่แหละ
เขียวเสวยมีทุกสายพันธุ์เบิ่งพวงนี่จ้ะพี่น้อง ดกมาก ดกมากเลยค่ะดู นี่ลูกหม่อนเอาไปปั่นจ้ะพี่น้อง เอาไปปั่นใส่ผักสด ปั่นลูกหม่อนใส่ผักสดกินบำรุงสุขภาพจ้ะพี่น้อง พ่อแม่นบ้านเจ๊เดือนจ้ะบ้านคุณนายแจ๋ว ดอกไม้หน้าบ้านเราจ้ะพี่น้อง สวยๆทางนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวยาว
ได้ละเข้านะ
ปิดเครื่องไว้แต่หึง
กูบ้าเอาหลาย
คือว่าหลายมาเพียแม่
มะม่วงมันอันนี้ถั่วดินจ้ะ
เอาก็มาเพียแม่กินน้ำแน่เนาะ
อันนี้
เห็นว่ามีเข่า
มะม่วงเขียวเสวยจ้ะ
เห็นว่าอันนี้เขาก็เอามาเพียแม่ก็บอก อ้าวแต่มันเจ๊ได้จะคิดเออ
เบิ่งบ้านเรางามๆเลยจ้ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ละจ้ะ
อันสีมันสีไปถ่าหนูต้องมาหกเจ็ดถุง
ฝากด้วยค่ะช่องเจ๊เดือน
มันหันให้ถุงมัน
แยกข้าวหลาม Official ค่ะ
มาแต่ชลบุรี มันได้จงไว้อีกถุงหนึง